อ่ะถึงแล้วตัวนี้โอ้ใหญ่อหลีทุกคน ว้าว
Yeah, yeah, yeah.
ตัวนี้ใหญ่ ได้หลายเติบแล้วนะทุกคน มีตัวใหญ่ตัวน้อยปะปนกันไป โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ขี้แตกเลย อาแรง สบายดีทุกคน มื้อนี้แพงตาก็มากลจิโร่เนาะ อันพ่อเฒ่าของแพงตากะเพิ่นอายุหลายแล้วแต่ว่าเห็นหลานกลก็อดบ่ได้เนาะ เพิ่นก็อยากมาออกกำลังกายคือกัน <laughs> บ่แม่นรังแกคนเฒ่าเด้อ เพราะว่าอยู่เฮือนกะบ่รู้จักแนวเฮ็ดเนาะ เพิ่นอายุเจ็ดสิบปลายปีแล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่
ใช่
อ่า เพิ่นก็อยากมากลจิรอซอยหลานเนาะ <laughs> มาออกกำลังกายว่าซั่น
ใช่ ไม่ต้องที่เรา
กับบรรยากาศยามแลง ตะเวน
ตัวใหญ่หลาย
ใกล้สิตกดินนะทุกคน
ถ้ามันสมมันจะ
<laughs> บรรยากาศดี อยู่
ไปใส่
ทุ่งนา
เดี๋ยวเราจะค่อยมาจูด
บรรยากาศค่อยค่ำลงแลง
กวดกวดนี่จูดมันจะดำหยาดที่นั่น
บอนเก้าหั่นละพ่อ <laughs>
เนาะ
หูหน่อยกระโดด เอ๊ะออกแล้วออกแล้ว
จะสิได้ยัง
นี่นี่นี่
ไม่เห็นมันนะ
<laughs> โต๊ะทำขีดตาเนี่ย นี่
ตายซ้ำ
<laughs> บ่ได้ตาย เดี๋ยวก้นเดี๋ยวจะโตแล้วพอ
สามสี่โต
เดี๋ยวแล้วเสียสองหูเท่านั้น
ป้าเสียสองหู
อืม
คนมาสามหมู่บ่ได้สองหมู่
<laughs>
สองตัวไหน นี่เสือก็เห็นโตมันขึ้นมา
มาเกิด
ไม่ใช่เลยไปมาแม่เลย
เพิ่นมากับร้านน้อยเพิ่นเนาะ
ไปนอนนอนหมานะบ่
หากร้านน้อยเพิ่นเพิ่นไปน้ำหมาแหละ
เอาเกิบลูก ไปนอนอยู่ในหมานะ
เอามาลุ้นน้ำกันว่าสิโตใหญ่หรือโตน้อยนะทุกคน เบิ่งทรงนี่เป็นตาสี โตใหญ่เติบเลยเนาะ เดี๋ยวโอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มาลุ้นน้ำกันเลย อยู่ใส่วะ นี่ ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเนาะทุกคน เอามาขุดต่อกันเลย มีคุยจีรอกันหลายหลาย แต่ว่าผู้ก้นนี่ก็ เริ่มเจียนเบิดอันใดคุยเดียวก็เริ่มสิเบิดแห้งเลย หูอยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ
เตี้ย เตี้ย อ่ะ
เอา
นี่มันหล่นมาจะสิจ้ามันขาด
เอานะอีพ่อนะ
มันหล่นมาสิ เอ้า
จับมือกล้อง
พ่อใหญ่เพิ่นก็มาขุดใส่หลานเพิ่นเนาะ
ไปไปเลย
มาออกกำลังกาย
โอ้ยตัวนี้คือจะมาตัวน้อยแท้ เบิ่งดู
แตก
นี่มา ไปเข้ายังหนาม ล่มได้ล่มได้
ไว้จิรอฝนตกห่ำมันออกหลายๆ
เออโอ้ย
น้ำก็ขาดแล้วหนึ่งบ่บ่หล่นบ่เบื่อไป
แถวนี้มันยังอยากตัวหน่อยนะทุกคนเถิงอีกแล้ว แต่ว่าตัว
มามา
ติดเดียว
พูดหน่อย
<laughs> ตัวเริ่มน้อยลงน้อยลง มื้อนี้คือสิได้ส่ำนี้แหละเนาะทุกคน จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แพงตาแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพงตาแหน่